นั้นทำอะไรลูก มันในอารมณ์ เล่นเสื้อแม่เนี่ยนะ ฮะ มันไหมลูก สมพล มันไหม
งั้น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  ดูตานั้นไง ดูตานั้นไง หิวข้าวละ พี่บิ๊กว่าไงครับ
ทำไมพี่บิ๊กว่าไงครับเดี๋ยวดูน้อนก่อนลูก
งั้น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 
อ่ะ เล่นสิ เล่นสิ
ไอ้
ทำไมหยุดล่ะ ว่าไงลูก
งั้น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 
อ่ะ เวลาคนไทยแล้วไม่เล่นเนาะ ฉลาดมากไปป่ะลูก
ปันกานั้นไง ปันกานั้นไง
ว่าไงลูกอืมบิ๊กว่าไงครับ ว่าไงบิ๊กเอาอะไร ไม่ดูน้องก่อน บิ๊กเอาอะไรครับ อืม โอ้นิ่งเลย เวลาไม่ถ่ายเนี่ย เวลาไม่ถ่ายแล้วเล่นนะ เวลาไม่ถ่ายแล้วนิ่งเนี่ยนะเราอะฮะ สมพล
รักนน ไม่รักงั้น
มันไม่เล่นเสื้อแม่ หืม หืมสมพล บิ๊กว่าไงครับ พี่บิ๊กว่าไงครับ หืม เอาไงลูก ไม่เล่นแล้วเหรอ หืม ฮะ ไม่ไม่ถ่ายแล้วนะ ถ้าไม่เล่นเนี่ย นี่ไม่ไม่ถ่ายไม่ถ่ายเราเพราะเราเล่นนะลูก เล่นสมันเนี่ย พอจับกล้องอะไรอ่ะทำเป็นแสนรู้แท้ ฮะ สมพล <laughs> ทำแสนรู้แท้ ฮะ นิ่งเลยทำเป็นเรียบร้อย โอ้โห ก่อนหน้านั้นเป็นไงเสื้อแม่แทบขาด นั่น เอ้าออกฤทธิ์แล้วเห็นไหม มันเป็นอะไรกับเสื้อแม่ ดึงกันมาเล่นลากกันมาเล่นนะลูก <laughs> ไปละ